อืม
ครับ
นะฮะอ่ะไป ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ U23 พรุ่งนี้ติดตามเชียร์กันต่อได้นะครับ มีถ่ายทอดสดเช่นเคยนะ ทางน่าจะไทยรัฐเหมือนเดิมนะครับ ไทยรัฐทีวีนะฮะ
ครับ
ครับ
พี่ท็อป เห็นเป็นไงบ้างครับ ทีมชาติชุดใหญ่เล่นไป2เกม ใน
ผมไป
มุมที่แบบเป็นกองเชียร์แล้วกันในกองเชียร์ในมุมกองเชียร์อ่ะ
ดูนิดหน่อยแต่ว่าก็ดูไฮไลท์แต่ว่าผมว่าก็
ครับ
คือไอเกมแรก นะฮะเกมแรกนี่ผมว่าอาจจะแต่ก็รู้สึกว่าอาจจะ
กับเนปาล
ยิงได้น้อยไปหน่อยนึงแต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็ไม่ว่ากันแต่ว่าก็พยายามเต็มที่ก็ได้แค่ไหนก็แค่นั้น แต่ว่าเกมสองเนี่ยผมก็รู้สึกว่า สุรินามนี่ก็ พอไปอ่านดู background ทีมเขาก็ อุ้ยเล่นเป็นพวกลูกครึ่งดัตช์นะ ผมว่าก็ไม่ธรรมดาชนะได้1-0ผมก็โอเคนะ ผมก็โอเคครับ
ใช่
แต่
ฝรั่ง
สุรินาม
จริงๆผมก็บอกแล้วว่า มันเป็นอะไรที่โอเคเป็นชนะดีอยู่แล้วยังไงมันก็ดี แต่เดียวกัน
ใช่
ก็อยากให้ทีมมันเคี่ยวกว่านี้ จริงๆไทยอ่ะเจอครึ่งหลังกับซูรินัมเนี่ยเห็นชัดว่าเราก็มีปัญหาเพราะว่า
ไม่ใช่ใช่
ซูรินัมเริ่มเอาตัวผู้เล่นหลักลงมา เห็นได้ชัดว่า
อืม
speed บอลหรือว่า skill เขาก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคแต่ว่า
ครับ
มันขาดแค่โปรไฟล์ที่ ผมก็บอกแล้วว่า มันเอามาเพื่อ การนี้โดยเฉพาะสองทีมนี้
อ่าใช่
อือฮึ
เอามาเก็บชัยอยู่แล้ว
ใช่
พี่แต่ว่าโชคดีที่เขาเล่นแค่ครึ่งเดียวนะสุรินามอ่ะ
ใช่ใช่
อืม
ครึ่งหลังได้ดีมากครึ่งหลังได้ดีมาก
อืม โอ้พี่เขาเรียกว่า
อย่างนี้เบอร์สี่แต่ก็ชมศิวรักษ์เนาะ โอ้ศิวรักษ์นี่ล้วนๆเลย
โอ้รุ่นนั้นก็ดีรุ่นนั้นดี
ไม่ได้ศิวรักษ์นี่อาจจะเกมพลิกก็ได้
ใน มันต้องชมสนามบีจีด้วยทำให้สุภลักษณ์พุ่งลูกนั้นได้
นี่
อาจจะ
ไอ้เต้เต้เต้
สนามไม่ดีไม่ได้ครับทีมชาติมาต้องดี
แน่นอน
ทีมชาติมาต้องดี
ระดับพี่ง้วนดูแลอยู่แล้วสนามต้องเนียบ ก็
สนามต้องดีครับ
อย่างผมได้ดูเต็มๆเพราะว่ามันเมื่อวานนี้จัดรายการอยู่ก็ได้ดูตลอด ก็โออย่างเบอร์10เชอรี่เขาเนี่ยก็เล่นมาคาบี้ไฮฟาเล่นทีมแบบชั้นนำของ
เก่งอ่ะถือว่าเก่งถือว่าเก่งถือว่าเก่ง
ยุโรปเลยอ่ะ โอ้นะฮะ
คือจริงๆจริงๆ
ผมก็
จริงๆเมื่อวานอ่ะผมเสียดายอย่างเดียวเพราะซีนัมมันไม่น่าเปลี่ยนไอ้เบอร์7ออกอ่ะ
อ่าใช่
ไอ้เบอร์7กำลังพาทัวร์อยู่สนุกเลย
คาเปล
เปลี่ยนนิดนึง
แล้วก็
เล่นดีเล่นดีครึ่งหลังเขาเล่นดี
ฝั่ง เอาเล่นดีเล่นดีเล่นดีผมว่าเขาอย่างที่บอกพี่คือต่างคนละม้วนอ่ะเมื่อวานเนี่ยเรารอดได้ก็โอ้โหเก่งแล้วแต่ต้องชมบดินทร์ด้วยนะยิงดี
เพราะ
อืม
ยิงดีด้วยยิงดี
อืม
อืม
โอกาสไม่มากนะแต่ก็ทำได้เออ
แล้วเราก็มีจังหวะที่สวนกลับหลายลูกเหมือนกันนะแต่เพียงว่าเราก็อาจจะไม่แม่นยำพอเหมือนกัน จังหวะที่เราตัดบอลได้แล้วทีมเขาเสีย balance เนี่ยเราโต้กลับเนี่ยก็หลายลูกเหมือนกันที่เราทำเข้าไปได้สวย แต่จังหวะสุดท้ายเรายังทำได้ไม่เฉียบคมพอแต่ก็ชมมาโน่นะเพราะว่า
อืม
ก็เหมือนบัวไม่น้ำน้ำอะไรนะ บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะนักกีฬาได้ลงทุกคน
ตัวไม่ช้ำ ครับ
<chuckles>
นะครับเพราะว่าสโมสรต้องกลับไปรับใช้สโมสรเนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่า ถ้าผมมองนะถ้าว่าช่วงแบบหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ย
ครับ
ถ้ามีนักกีฬาคนใดคนหนึ่งบาดเจ็บหนักๆอีกแล้วเนี่ย มันก็ไม่เห็นด้วย
อืม
นะครับเพราะว่าการปะทะกับผู้เล่นที่สูงใหญ่กว่านี่ก็ลำบากเหมือนกัน
อืม
ยังกลัวสุพนัทบาดเจ็บเลยก็ยังกลัวอยู่เลย
อืม
โดนแปะแปะเข้าไปเนี่ยโหล้ม
<laughs>
อย่าเป็นนะอย่าเจ็บนะอย่าเจ็บนะ เขาก็ยังไม่อยากให้ใครบาดเจ็บนะครับเพราะว่า ช่วง final stage ของไทยลีก4-5 4เกมสุดท้ายผมว่าอยากจะให้นักเตะทุกคนสมบูรณ์กันแล้วก็ เล่นกันแบบสนุกนะครับให้แฟนบอลชาวไทยรู้สึกมีความตื่นเต้นในช่วง พวกทีมที่หนีตายด้วยนะ แล้วก็ทีมที่กำลังชิงที่2กัน นะครับ นะตรงนั้น
อืม
ตัวที่จะไปไอ แชมเปี้ยนลีก นะครับ
นะ
ก็จริงๆจริงๆจริงๆพี่ง้วนชม
ก็
มาโน่แต่ผมก็ แค่แซวมาโน่นิดนึงว่า ถ้า ใครนะที่เขาเรียกมาจากหนองบัว
เลอสัน
สัน
เลอสัน
เวลามันน้อยไปนิดนึง
เจียมล้านใช่ใช่ก็พยายามปล่อยทุกคนนะเราเข้าใจ
น้อยไปนิดนึง คือมันน้อยไปจนกระทั่งแบบ
แต่ก็
มันเสียดายโอกาสที่ได้เห็นเขาไง
อืม
เขาเล่นสโมสรเล่นดีนะเลอสันเจียมราช
อืม
ก็ถึงบอกแล้วไงว่า
จีแมนเขาเนี่ย
เวลา5 นาที มันน้อยไปนิดนึงผมก็เลยบอกว่า
ก็จะอาจจะมาโน่อาจจะเน้นผลนิดๆเนี่ย
เพราะว่า ถ้าเที่ยวหน้า ไม่เที่ยวหน้าผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเรียกอีกเปล่าไง มันก็ไม่ได้เห็นแล้วอ่ะ
อืม
ใช่
ใช่ถ้าเที่ยวหน้าเดี๋ยวมีเจเดี๋ยวมีคนนู้นคนนี้กลับมาเนี่ย
ใช่
มันน้องๆเขาก็อาจจะไม่รู้จะได้รับโอกาสอีกครั้งหรือเปล่า
ใช่
ครับ
แล้วเกมอุ่นเครื่องแบบเนี้ยมันเจอคู่ต่อสู้ที่โอเคล่ะคือ ผมว่านะ แทนอาจจะได้ลงเร็วกว่านั้นพี่แต่ว่า <chuckles> ด้วยความที่สุรินามมันแบบว่ามาดีมากไงครึ่ง
มันกำลัง
มันนวดไง
หลังอ่ะเขาก็เลย
บุกกำลังโหมไง
ไม่ใช่มันต้องกล้าดิมันก็แหม่เสียดายผมแค่เสียดายว่าผมอยากเห็นเขาตอนเล่นทีมชาติว่าเขาจะมีการเคลื่อนที่หลากหลายแบบเหมือนเล่นที่หนองบัวหรือเปล่า
ใช่เราเห็น
เออจริงก็
ใช่ใช่ แต่บวยตัวหลักเขาเลยเขาเล่นดี
อยากรู้เพราะว่ามัน อย่างพี่เตี้ยพี่ง้วนอาจจะเฉยๆอย่างผมกับพี่ท็อปอาจจะเป็นอารมณ์คล้ายๆกันนะพี่ท็อปนะคือแบบ
อืม
เราแบบติดทีมชาติครั้งแรกนะ เราแบบว่าลงไปแล้วเราจะเต้นไหมเราจะแบบมี ความแบบประหม่าไหมมีแบบอะไรยังไงไหมนะเออพอลงไปแค่นั้นน่ะเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยน้องเขาจะเป็นไงโอเคน้องในลีกเขาน้องเขาดีอยู่แล้วแต่ว่า
ครับ แต่น้อยหน่อยน้อยหน่อย ใช่
พอมันเป็นทีมชาติอะความกดดันมันก็เป็นอีกเลเวลหนึ่งนะ <chuckles> ใช่ไหมพี่ <chuckles>
อืม อืมใช่ครับ
เออนะ
ได้
ก็ เออมัน เสียดายก็เดี๋ยวรอครั้งต่อไป
แต่ เอาจริงสุรินามนี่ต้องบอกย้อนความนะเป็น อะไรนะพื้นบ้านพื้นเมืองของรุดกุลิตของทั้งรายการนะ
แฟงรายการใช่ใช่
ใช่รุดกุลิตด้วย
พี่
เอ็ดการ์ดาวิดอีกเนาะ
โอ้โหใช่คือ
อ่า
ผมว่าอนาคตนะถ้าเกิดฮอลแลนด์มันแบบคนนักเตะมันเยอะแล้วติดทีมชาติกันเยอะเนี่ยผมว่าไอ้พวกสุรินามเนี่ยมันต้องกลับมาเล่นทีมชาติมันจริงๆแน่ๆเลยมันจะเก่งกว่านี้เยอะเลยอ่ะ
เอาพี่ฟานไดก็สุรินามนะ
อ่าใช่ไงส่วนใหญ่ก็มาจากสุรินามนั่นแหละ
ฟานไดก็สุรินามฟานไดสุรินามเหมือนกันอืม
คือ ฮอลแลนด์ผิวสีเนี่ยส่วนใหญ่เป็นสุรินามหมดอ่ะ
ใช่อืม ก็ฟานไดทะเลาะกับฟานเกาพอดีเดี๋ยวย้ายมาเล่นสุรินาม
ไม่ได้แล้วไปเที่ยง
มันได้เหรอ
เอาเหรอไม่ได้แล้วใช่ไหมไม่ทันละ
เออ
ผ่านละ
เออมาเป็นนักเตะจะมาเถียงแท็กติกโค้ชได้ยังไงไม่ถูกต้องอืม
ดื้อ
เริ่มไม่เริ่มเก่าไงเริ่มแบบว่าเริ่มแบบเป็น เนี่ยนะ ว่าที่กองหลังเบอร์หนึ่งก็อย่างเงี้ย
เออ ไม่ละดีอะพี่เขาจะได้ไม่ต้องโดนเรียกไปทีมไปบอลโลกไงจะได้ไม่ต้องกรอบมาก
ทีมอะไรนะ
นี่พูดให้เข้าข้างลิเวอร์พูลอีกแล้ว
อืม
เอาเหรอ นะก็ติดตามผลงานของทีมชาติไทยชุดใหญ่ต่อไปแล้วกันนะครับก็ ยินดีด้วยกับชัยชนะทั้งสองเกมแล้วก็ไม่เสียประตูนะครับ อ่าต่อไปมาคุยเรื่องนี้เดี๋ยวาพี่ อิตาลีแชมป์ยุโรป
อีกแล้ว
แต่ไปไม่รอดนะฮะโดนลิดเดทบอลนัดเดียวเข้าไป พี่เตี้ยสายหน้าเลยคือยังไงฮะ
สูงสุดสู่สามัญ
อ้าว
เวลาไม่เคยรอใคร
เออ
มัน
มันก็ทีมเดิมๆนะพี่เนาะมันทีมเดิมๆชัดๆเลยมันก็ดูผลงานมาดิ
เป็นอะไรที่ เข้าใจ วันนั้นได้ดูแล้วก็รู้สึก
อืม
อิตาลีร้อนรนแบบไม่เคยเห็นอิตาลีเป็นแบบนี้มาก่อน
ครับ
ไม่เคย
ไม่เก่า
ยังไง
เห็นรู้สึก
พอแล้ว
พี่ยังไง
ว่าโอ้โห
รีบ
มันก็ไม่เก่าก็ไม่ใช่คือทั้งเกมอ่ะ ไอ้ คู่แข่งเขาเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะ ไปทำอะไรได้เยอะเลยนะ มีลูกนั้นลูกเดียวที่มันยิงอ่ะ
อืม
แล้วมันยิงตอนไหนยิงตอนทดเจ็บ
อืม
อ๋อไงโป้งเดียวจอดเลยไง
มันยิงแบบไม่ให้แก้ตัวเลยนะ
อืม
นิสัย
อีกนิดเดียวก็ต่อเวลาแล้วนะ
ใช่ไง
เอ้ยพี่มันต่อแล้วไม่เหรอเอายังไม่ต่อดิเออเออ
คือถ้าบอก ไม่ มันทดเจ็บ คือถ้ามันปล่อยให้ต่อเวลานะผมว่า ในส่วนของอิตาลีอ่ะมีโอกาสนวดอีก
อืม
คือทั้งเกมเขานวดอยู่แล้ว
อืม
อืม
มัน และความเหน่งในการโอกาสยิงเนี่ยของอิตาลีเนี่ยน้อยมากนะ น้อยแบบชนิดแบบน้อยแบบน่ากลัว
ไม่สถิติมันโหดมากนะเตะมุม18ครั้งอิตาลีเตะอยู่ฝั่งเดียวอ่ะ
ก็ใช่ไง คือมันเกมแบบนี้
<laughs> ทำอะไรไม่ได้
เกมแบบนี้มันเกิดขึ้นได้นะฟุตบอลโอ้โหมันต้องยอมรับว่ามันโหดร้ายมากสำหรับอิตาลี
เล่น ใช่ใช่
คือถ้าคุณตกรอบแบบ ไปเล่นบ้านเขา
อืม
มันยังได้อันนี้ในบ้านคือเงื่อนไขทุกอย่างอ่ะ มันไม่มีทางอื่นนอกจากปูทางให้อิตาลีเข้ารอบอ่ะ
ครับอืม
อืม
นะ ก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันถึงแบบว่าโอ้โหมันก็เป็นโอ้อย่างเขาเรียกว่าช็อกแล้วกันช็อกหมดเลยพ
เนี่ยี่
ท็อป
อืม
โอ้ ฝรั่งเศสเคยเป็นบ้างหรือไม่เกี่ยวไม่เคยเนาะฝรั่งไม่เคยไม่มีนะไม่ค่อยมีที่แบบแชมป์ยุโรปมาแล้วจะตกรอบไม่ได้ไปบอลโลกแบบเนี้ย
มัน
เท่าที่นึกออกจำความได้
คือมันก็มีแชมป์โลกที่ได้แชมป์โลกแล้วก็ไม่ได้ไปครับมันก็มีแต่ว่าคืออิตาลีมันสองครั้งติดไงที่เขา
เออ
ที่เขาเล่นอยู่มันคือสองครั้งติด ครั้งนี้แล้วไม่ได้ไปครั้งนี้ก็ไม่ได้ไปอีกแต่ได้แชมป์ยุโรปไงความฮาอย่างเงี้ย
ใช่
คือตกรอบบอลโลกไปได้แชมป์ยุโรปแล้วก็มาตกรอบบอลโลกอีกโอ้
เออมันหาตรงนี้
งง
อืม แล้วอย่างนี้พี่ท็อปมันโชนี่จะเขาก็ยังไม่มีข่าวอะไรใช่ไหมว่าจะได้คุมต่อหรือจะโดนปรับอะไรยังไงโดนปลด
มี ม ข่าวนิดๆหน่อยๆมีข่าวนิดหน่อยแต่คิดว่าเป็นการแบบหาเรื่องมากกว่าของนักข่าวมากกว่า เขาจะเอาคือก็จะกลับไปเอาคาเปโลมาทำไมล่ะ
อืม เออ
ได้
มัน
ไม่มาชินี่แล้วจะเอาคาเปโลมาทำไม
มันเก่าไปแล้วนะ
อืม
อืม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  อ่า อ่ะอร่อยก่อนเกมตอนนี้อยู่ร้านไหนเนี่ยจะถามหลายรอบแล้วเนี่ย
อะไรก่อน อะไรก่อนเกม
ตอนนี้อยู่ร้านดีเด็ด อยู่ร้านดีเด็ดตรงหลังจุฬาครับเผอิญมาเยี่ยมลูกชายที่จุฬา
ดูเลยดิขอดูเมนูหน่อยดิจะสั่งอะไรมาแล้วเนี่ยไหนขอดูหน่อย
เมนูเหรอครับเมนูนี่อันนี้ก็สั่ง
ไม่ใช่ไม่ขอดูอาหารที่อาหารที่แบบสั่งมาแล้วดิอาหารที่สั่งมาแล้วอ่ะ
นี่ฮะเนื้อเนื้อฮะเนื้อเนื้อเนื้อ
โอ
นี่เป็นพว้ก
เอ
ยโอ้ยโอ้ย
อาบน้ำเนื้อนะ
อ
ไม่เอาดิเอาของจริงเอาของจริง
นี
ดูที่โต๊ะเนี่ยที่โต๊ะอ่ะ
่ เป็นหม้อไฟสั่งเนื้อมา
อ่ามาไฟนะ
เนื้อหม้อไฟก็
โอ้ยแต่น้ำมันจะเป็น
สุดยอด
เขาบอกว่า
อืม
มาหิวหิว
เขาแบบวิธีการแบบว่าอาบน้ำเนื้อแบบว่าเอาเนื้อมาแล้วก็เอาน้ำค่อยๆเลาะลงไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ลวกแบบ
เป็นชาบูใช่ไหม
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ประมาณชาบูแต่น้ำเป็นน้ำแบบเป็นน้ำแบบแจ่วฮ้อนปะเนี่ยเหมือนน้ำเหมือนแจ่วฮ้อนเลย
ก็เลยอยากมาลองดู น้ำก๋วยเตี๋ยวเลยก๋วยเตี๋ยวเลย
อ๋อเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวอื
ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แหละรสดีเด็ด
มฮะฮะ อ๋อรสดีเด็ดเอาข้าวหน้าไก่ก็มีดิรสดีเด็ดถ้ารสดีเด็ดตรงจุฬา
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยนะเอ้ยเอ้ยไม่เอาดิ
ถ้าข้าวหน้าไก่ ต้องเล่งหง
ใจเย็นดิ
ไม่เอาดิไม่เอาดิโอ้โห
พอได้หรอกพี่บอกพอได้พอได้
เล่งหงเหรอ เล่งหงเหรอ
พอได้แต่ ผมไม่ซ้ำอ่ะผมเคยกินแล้วแต่ผมไม่ซ้ำ
อ๋อ
โอเคไม่ซ้ำไม่ซ้ำเลยก่อนไม่ซ้ำไม่ซ้ำเอาพี่แล้ว
เขาบอกว่าเดี๋ยววันหลัง
อ่ะที่ไหนอร่อยที่ไหนอร่อยเล่งหงอันไหนอร่อย
ไปเล่งหง เล่งหงอร่อย สุขุมวิท 62
แล้วหลวงพี่สึกยังหลวงพี่สึกบวชอยู่ปะ
น่าจะสึกแล้วนะ2-3 วันอ่ะเห็นได้ข่าวว่าบวช
อ่าสึกแล้วนะอ่า
ครับ
เดี๋ยวให้พี่เตี้ยพาผมไปเล่งหงหน่อยนะ
ได้ครับได้ครับด้วยความยินดี
ผมอยากไปกินข้าวผัดเป๋าฮื้อ
อืม